นี่ครับเพิ่นตะกี้เพิ่นมีตัวเดียวเนาะครับเนาะ
ครับ
พอแต่มีตัวเดียวมันก็เลยออกลูกกันบ่
ครับ
มันติดมาน้ำทองมันบ่
ครับพุ่นลูกสร้าง ลูกสร้างอุดร
โอ้ลูกตัวพ่นติครับที่ว่าติดมาน้ำทอง
ครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ทุกผู้ทุกคนนะครับ ทางไกลทางไกลนะครับ อยู่ในประเทศไทยก็ดี อยู่ต่างประเทศก็ดีนะครับ มื้อนี้บ่าวสุริยาได้มาออกมาถ่ายรีวิวยามมื้อเช้านะครับ ในบรรยากาศหนาวๆนะครับ มื้อนี้ได้ใส่เสื้อหนาวนะครับ นี่บ่าวสุริยาเช้านี้มื้อนี้บ่ได้ไปสนามควายนะครับ บ่ได้ไปเปิดราคาควายอยู่ตามสนามนะครับ มื้อนี้บ่าวสุริยาก็เลยออกมาถ่ายรีวิว ไปเบิ่งบรรยากาศ ไปหาเบิ่งงัวเบิ่งควาย ตอนช่วงระยะบ่ได้ไปตลาดนะครับ เพิ่นสิเอาไปผูกไปล่ามจังไดนะครับ เดี๋ยวสิติดตามไปเบิ่งนะครับ เอาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะครับ ก่อนสิไปเบิ่งควายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้บ่าวสุริยาด้วยครับเด้อ ไปครับ ไปเบิ่งนำกันครับผม อันนี้มันเกี่ยวหญ้าให้ควายบ่ครับแม่นบ่
เกี่ยวหญ้าให้ควายนะ
เกี่ยวทุกมื้อบ่ครับยามมื้อเช้านี่
เกี่ยวทุกมื้อ
ทุกมื้อแม่นบ่
เกี่ยวทุกมื้อ ปลูกหญ้าไว้หนองดูน
ปลูกไว้หนองดู แต่ว่ามาเกี่ยวอยู่หม่องนี้
แม่น
พอได้ไปให้มันกินแม่นบ่
2 อาทิตย์มันก็ยาวแล้ว
2 อาทิตย์ก็ยาว
อาทิตย์ก็ตัดได้แล้ว
เลี้ยงไว้จักตัวครับควาย
สี่ตัวนี่
โอ้ สี่ตัว เดี๋ยวบ่าวสุริยาสิไปเบิ่งนะครับเนาะ โอ้ หญ้างามหน่อยเนาะ
สี่ตัว สี่ตัวเลี้ยง
นี่ครับพี่น้อง เพิ่นชาวเกษตรกร คุณพ่อเพิ่นมาตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าทุกมื้อบ่ได้ใส่เกี่ยวมันบ่
แม่น บ่ได้ใส่เกี่ยว
ใส่เครื่องตัดหญ้าเนาะ
ใส่เครื่องตัดหญ้านะ
นี่ครับ FC พี่น้องเฮา คุณพ่อคุณแม่ FC ทางไกลทางไกลเนาะครับ วันนี้อันโกยใส่รถแล้วสิเอาสิยูไปใส่ครับนี่
ไปควายไปหนองดู
ไปครับ ยูครับ ไปผม เดี๋ยว
ไปขี่รถไปดิ
ครับผม เดี๋ยวที่บ่าวสุริยาสิตามไปจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวบ่าวสุริยาสิไปถ่ายควายนำเพิ่น สวัสดีครับ ผม เอาไปใส่นอกควายครับผมนี่
เอาไปพุ่นละครับ
ไปล่าม
ไปล่ามหนอง
หนองเนี่ยครับผม
น้องดูบ้านเฮาบ้านดู
สาธารณะเนาะครับเนาะไปครับอย่างเดียวบ่าวสุริยาสิย่างมาแล้วครับผม
ครับ
ครับพี่น้อง FC เนาะครับเทศนะครับ ถ้าหากว่าพี่น้องคิดอยากเลี้ยงควายนี่ก็เลี้ยงได้เห็นบ่ครับ
ครับ
เลี้ยงได้เนาะ
เลี้ยงครับเลี้ยงง่ายๆ
เลี้ยงมาโดนปานใดครับนี่
เลี้ยงมาปี 2 ปีนี่นะครับ
ปี 2 ปีเกิดก้อนสิเลี้ยงงัวเลี้ยงควายมานี่ก้อนสิเลี้ยงควายนี่ตะกี้เฮ็ดหยังเนาะครับผม
เลี้ยงหมาครับ
โอ้เลี้ยงหมา เลี้ยงหมา
เลี้ยงหมามา20 ปี
เป็นจังไดเลี้ยงหมา
โอ้ยมันก็
ได้กำไรบ่ได้ทุนบ่คือจังได
มีแต่ขาดทุนครับ
มีแต่ขาดทุน
ครับ
วันนี้ก็เลยหันมาเลี้ยงควาย
ครับก็เห็นพี่น้องก็จะเลี้ยงก็เลยลองอยากเลี้ยงเบิ่งกัน
อยากเลี้ยงเบิ่งหมายถึงว่าตะกี้เลี้ยงหมา
ครับ
วันนี้เลยมาเลี้ยงควาย
ครับ
วันนี้มาเลี้ยงควายนี่เป็นจังไดดีขึ้นบ่ครับ
จะโอเคอยู่ครับ
โอเคอยู่เนาะ
ครับ
วันนี้ตอนเลี้ยงตั้งตอนแรกๆเลี้ยงจักโตครับผม
ตอนแรกๆก็ตัวเดียวแหละครับ
โตเดียวโตเลี้ยงโตเดียว
ครับ
ซื้อควายแมนบ่ครับ
แม่นครับ
ตอนซื้อมาเนี่ยมันซื้อควายทองว่างหรือควายที่มีทองมีลูกมาแล้วครับผม
ควายที่มีทองมาแล้วครับนั่นลูกสร้างอุดรอยู่ข้างหน้าสุดครับ
โอ้ยกข้างหน้าสุดอีกครับ
ครับลูกสร้างอุดร
ครับพี่น้อง FC เดี๋ยวบ่าวสุริยะสิไปไทยเบิ่งครับเดี๋ยวคุยกับเพิ่นไปสักก่อนนะครับเนาะคุยกับเพิ่นไปสักก่อนตะกี้เลี้ยงโตเดียวเป็นบ่ครับ
ครับ
เลี้ยงโตเดียวนี่ มันท้องมาหรือว่า
ท้องมาครับ
ท้องมา
ซื้อมา100,000
ซื้อมา100,000ตะกี้นี่ถือว่าควายราคาสูงแม่นบ่ครับ
ครับราคาสูงอยู่ครับตะกี้
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเลยครับเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ก็โอ้ยมันก็ลดลงหลาย
ลดลงจักหน่อยลดลงหลายแม่นบ่
ลดลงหลายอยู่ครับ
ถ้าโตงามจังซี่ก็ราคาก็ยังอยู่ค่อนข้างสูงเนาะ
ครับ
นี่จังพี่น้องเห็น FC เห็นนะครับยังค่อนข้างสูง แต่ถ้าเกิดว่าควายสิงามแน่บ่งามแน่ก็ลดลงมาหลายแม่นบ่
ครับมันกล้วย
ครับ
ธรรมชาติบ้านเฮามันก็ทำนี่ก็ตัวละ7-8พันได้แล้วนี่
เออเนี่ยเดี๋ยวครับนี่ซ้ำตัวนี่แม่นบ่
ครับ
คันแม่นเดี๋ยวนี้
ถ้ามันตัวนี้ผมก็มัน
ครับ
อ้วนเนาะไอ้
ครับผม
กล้วยมีเรามีพันธุ์
ครับผม
ลูกพันล้าน
โอ้ลูกของพันล้านบ่ครับนี่
ลูกพันล้านเงินอุทัย
ครับ สายพันธุ์เงินอุทัยแม่นบ่ครับผมเอาละครับเดี๋ยวบ่าวสุริยะอยู่ไทยไปแล้วครับผมนี่ครับเพิ่นตะกี้เพิ่นมีตัวเดียวเนาะครับเนาะ
ครับ
พอแต่มีตัวเดียวมันก็เลยออกลูกกันบ่
ครับ
มันติดมาน้ำทองมันบ่
ครับคุณลูกสร้างอุดร
โอ้ลูกตัวพ่นติครับที่ว่าติดมาน้ำทอง
ครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ท้องได้7 เดือนอยู่นี่ครับนี่
อันนี้แม่นี่ท้อง7 เดือน
ครับ
ท้องตัวใดไว้เนาะครับนี่
ท้องไอ้บัก900,000
บัก900,000
หมานพันล้าน
แม่นไปผสมโตหรือผสมมันเทียมเนาะครับผม
ผสมโตครับ
ผสมโต
ครับ
ผสมโตเพิ่นเอาจักพันเหรอครับนี่ผสมโต
2,500ครับ
2,500ราคาก็บ่แพงเนาะครับเนาะ
ครับ
ว่าถ้าผสมถือ
ครับ
ว่าถ้าผสมติดเนาะครับเนาะ
ครับว่าตั้งแต่มัก
ว่าถ้ามัก
ครับ
แพงปานใดก็เอาแม่นบ่
ครับ
ว่าตั้งแต่มักเนาะ
ครับ
ครับผม บัดนี้ตั้งแต่กี้มีตัวหนึ่งก็เลยออกมาตัวหนึ่ง
ครับ
บัดนี้เฮ็ดจังไดยังซื้อตัวที่สองขึ้นมาครับ ตัวที่สามขึ้นมาครับ
อันนี้พี่น้องเอามาให้ครับ
ใส่
แม่ลูกคู่นี่
แม่ลูกตัวนี้
ครับ
พี่น้องเอามาให้
ครับ
มันก็เลยเอาควายมาให้เลี้ยงเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่ะครับ แล้วบัดนี้มันไปนี่มันสิลงน้ำก็สิเฮ็ดไหนครับนี่
เห็นหญ้าอยู่หันละครับอยู่ซ่านหนองนั่น
โอ้เห็นยาป่าครับไปเบิ่งน้ำกันเนาะครับเนาะ จะต้องมาลามนี่ทุกมื้อบ่ครับนี่
ครับทุกเมื่อเพราะว่า
ทุกมื้อ
นอนน้ำนอนหยังอยู่นี่เลยครับ
มันไม่น้ำเนาะครับเนาะมันไม่น้ำเอาบัดนี้ถามมันก็ครับตัวนี้นี่ตัวนี้ท้องมันบ่ครับตัวนี้
ตัวนี้ผมเอาไปเสื่องอยู่กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
ได้2 เดือนผมมาตรวจเขาว่าบ่ท้อง
อ้าวบ่ท่านท้องตรวจเต้าโดนไปครับผม
ตรวจ วังเดือนวังหันครับ
เดือนวังหันบ่ท่านท้อง
ครับ เสื่องมาวันที่4 กันยาวันที่5
ครับ
พฤศจิกาผมไปเศร้า
ครับ
เขาว่าบ่ท้องครับ
ครับบ่ท้อง
ครับ
บัดนี้ครับ
แต่ว่าอยู่ในใบรับประกันเขารับประกันตลอดครับ
ตลอดจนติด
ครับ ครับ
จนติด
เอาไปเสื่องกล้วยดอนอยู่ไอ้กาฬสินธุ์ครับ
ครับ ครับผม บัดนี้ถ้าหากว่าเฮาแต่ล่อมันขึ้นแม่นบ่
แม่นครับ
ล่อมันเป็นสัตว์
ครับ
จังค่อยสิไปผสมเนาะ
แม่นครับ
จังค่อยผสม ครับผมเดี๋ยวจังค่อยผสมขอให้ติดเนาะครับเดี๋ยวต่อไปเนาะ
ครับครับครับ
แล้วควายตัวนี้มันลูกของมันบ่ครับนี่
แม่นครับ
ผู้หรือแม่ครับควายตัวนี้
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้
ลูก
ลูกตัวไหนครับนี่
พันล้าน
ลูกพันล้าน
หลานเงินอุทัย
หลานเงินอุทัย
ครับ
แต่ว่าออกมาเป็นผู้
ครับ
แต่ว่ามันครับต้นข้อใหญ่เนาะครับเนาะ
ครับครับครับ
ข้อใหญ่เลยตรงเนาะกะโหลกกระบาลใหญ่ควายตัวนี้ได้พ่อ7
ครับ
เดือนไปครับผมนี่
ได้11 เดือนครับ
11 เดือน
ครับ
<coughs> โอ้เป็นแต่เป็นพอบักพอพันเนาะ
มานั่งนี่แหละครับเอาไว้กับคุ้มฝูงครับ
ไปถาคุ้มฝูง บ่แบ่งปันบ่ครับเนี่ย
บอครับบอครับยังครับยังครับ
เอา ไว้แม่นบ่
ครับเอาไว้อยู่
โอ้ก้นสะโพกเนาะ
ครับ
กกหางว่าแม่นลำตาล กกหางไงเนาะ
ครับเจ้าเนื้อเจ้าเนื้อ
เจ้าเนื้อ เจ้าเดือนกว่าครับนี่
11 เดือนครับ
11 เดือนนะครับ
สูงอยู่130
โอ้ยครับสูง130 11 เดือนครับควายตัวนี้ ลูกของ
ลูกของไอ้พันล้าน
พันล้านเนาะครับผมครับควายตัวนี้ถือว่าดีเอาโป๊ะตัวนี้บ่แบ่งปันมันบ่ครับนี่
บอครับยังครับอาจารย์
เอาไว้ทา ผสม
ครับเอาไว้แต่คุ้มฝูงครับ
เอาไว้ทาคุ้มฝูงเนาะครับ
ครับผม
ถ้าเทียตัวแม่มันขึ้นมันก็สิไปดมเนาะ
ครับ ครับ
เอาดมหยังกะจังหวาเนาะ
ครับผม
เอารับมานี่ครับผม นี่ครับพี่น้อง FC การเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ดีไปอย่างหนึ่งเนาะครับเนาะ ซ้ำฝากธนาคารนี่เนาะ
ครับมันได้เพื่อนดีไหมครับ
ได้เพื่อนดีได้ความสุข
ออกกำลังกายเนี่ยยางมือละ2-3
ครับผม
โล
ก็ยังดีเนาะ
ครับ
ได้พ่อได้กำลังตะกี้เลี้ยงหมา
ครับ
เลี้ยงหมาเนี่ยมันบ่รู้เนาะ
เลี้ยงหมามา20 ปี
จักปีก่อนครับเลี้ยงหมามา
20 ปีไม่ได้ขาดทุน
มีแต่ขาดทุน อาหารกระเทือยมันกิน
อาหารมือละ100
มันบ่เพิ่มให้เฮาจักเทีย
บ่ครับ
มีแต่ลดลง
ครับ
วันนี้เลยเปลี่ยนแปลง
ครับ
มาเลี้ยงควาย
พอดีหมาตายหมดนั่นแหละ
ตายเบิด
เหลืออยู่สองสามตัวนี่แหละ
ครับ เดี๋ยวนี้ก็เลยพ่อเลี้ยง
ครับก็เลยเห็นไอ้
ครับผม
น้องๆเขาเลี้ยงควาย
โอ้น้องเลี้ยงควาย
มันคืองามดีแท้
มันคืองามดีแท้เป็นตาคือแท้
ครับ ครับ
ก็เลยได้ไปหามาเลี้ยง
ครับ
ได้ไปหามาเลี้ยงเนาะครับ
ครับ
ก็รู้สึกว่าดีก็เลี้ยงหมากันจักหน่อย
ครับ
ครับผม
มันเพื่อเพื่อนนะ
ครับผม
ทงก็ได้นอนเบิ่งนอนเฝ้า
ครับ มีความสุขเนาะครับเนาะ
ครับครับ
ไปเบิ่งอีแม่ลูกคู่หนึ่งครับผม นี่นะครับแม่ลูกอีกคู่หนึ่ง
ครับ
แม่ตัวนี้มันผสมไปมาไปครับนี่
ผสมแล้วครับ
เอ้าท้องแล้วบ่
ท้องได้7 เดือน 7 เดือนกว่าแล้วครับ
7 เดือนกว่า
ครับ
แสดงว่าควายตัวนี้นี่ อีก3 เดือนได้กินน่องเนาะ
ครับผม
ผู้ว่ามีไผเอเลือด เตรียมไว้เนาะเนาะ
ครับ
คิดว่าสิแบ่งปันบ่ครับควายตัวนี้
ก็ผมได้เลี้ยงมาแต่น้อยแล้วครับมันเลี้ยงแล้วมันผูกพันนะครับ
ผูกพันเนาะครับเนาะ
ครับ
นี่แหละครับความหักเนาะครับความผูกพันเนาะ
ผูกพัน
7 เดือน ถ้าหาเทศพี่น้อง FC เพิ่นอยากฮู้ว่าควายตัวนี้ผสมสายพันธุ์ตัวใดมานี่พ่อบอกได้บ่ครับ
ไอ้บัก900,000
บัก900,000
900,000 900,000นี่เป็นลูกพันล้านคือกันครับ
ลูกพันล้านคือกัน
ครับ
อัน900,000นี่เป็นลูกพันล้าน
ครับ
มาผสมตัวนี้
ครับ
บัดนี้ควายตัวนี้ท้องได้7 เดือน
ครับ
ท้อง7 เดือนนี่หมายความว่าการเลี้ยงอีก3 เดือนก็ได้กินน่องเนาะ
ครับผม
ครับผมบัดนี้อันตอนไปผสมมาตัวนี้ผสมมาจักพันครับผมนี่
ตัวนี้ผสมมา2,500ครับ
ผสมโตหรือผสมหลอดครับผม
ผสมโตครับ
ผสมโต
เลี้ยงเด้อ
แสดงว่าเคียงเลี้ยงง่ายแมันบ่
เลี้ยงง่ายเด้อ
นี่ครับควายตัวนี้ถือว่าดี แสดงว่าลูกอยู่ในท้องลูกตัวที่สามเนาะ
ครับผม
ลูกตัวที่สามนี่ครับ ถือว่าดี เอามาถามอีกจะครับนะครับพ่อสิมีแนวแนะนำให้ผู้ที่คิดอยากจะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายไหมบ่ครับว่าเป็นตาเลี้ยงหรือว่าเป็นตาเลี้ยงครับผม
ผมหมายว่ากับว่าคันว่าช่วงนี้เขาว่าควายเถือกอะมันก็แล้วแต่คนมากนะ
ครับ
อาจารย์
ครับกับเป็นตาเลี้ยงเนาะ
ครับถ้ามันคนใจรักมีอย่างมีหายอยู่ให้กินมันกับเป็นตา
เป็นตาเลี้ยง
ครับคันเอามาเลี้ยงอะเลี้ยงเขาจะจ้อยอดๆอยากๆมันก็ว่าเป็นตาเอามาเลี้ยง
กับว่าเป็นตามาเลี้ยง
ครับ
ถ้าผู้ที่เลี้ยงนี่ต้องใจมักอีหลีแท้
ใจมาก
ใจมักใจรักเนาะ
ครับผม
ครับใจมักใจรักจังเลี้ยงได้ เอาถือว่าดีกว่าชีวิตดีกว่าที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
เพราะว่าปีกายนี่เลี้ยงตัวหนึ่ง
ครับ
บัดนี้ปี
ครับแม่นี่แหละ
แม่นี่บ่เลี้ยงตัวแรง
ครับ
มาออกลูก
ครับ
ออกลูกลูกแม่ให้ลูกผู้ครับนี่
ลูกแม่ครับ ลูกช้างอุดร
เอานี่ลูกช้างอุดรสิครับผม
ครับ
ลูกช้างอุดรนะครับโอ้ยงาม
เดือนครับนี่ที่เพชรเดือน
11 เดือน
ครับเป็นยังไงจะมือแข้งดังอยู่นะครับ
ครับ โอ้อันหัวตะสนเข้าบ่ครับนี่
ครับ
อันนี้ลูกช้างอุดร11 เดือนครับหมายถึงว่าลูกตัวนี้
ครับ
ลูกตัวแม่นี่
ครับผม
ออกมาเป็นลูกช้างอุดร
ครับ
แสดงว่ามีควายมีสายพันธุ์เนาะ
ครับผม
แต่ถ้าหากว่าพี่น้องเลี้ยงนี่พี่น้องต้องหาสายพันธุ์ดีๆนี่เนาะ
แม่นครับ
คันเอาสายพันธุ์บ่แม่นว่าควายบ่ดีเด้ครับ แต่ว่าหมายถึงว่าคันเอาสายพันธุ์บ่ดี
แม่น
มันก็จะค่าหน่อยจักหน่อย
คือว่าคันควายมีใบเกิดใบหยังใบนั้นใบนี้มันก็ดี
มีค่า
มีค่าจัง
แล้วก็คุณภาพ
เอาไปเรื่องควายนำบ้านธรรมดามันก็พอทำนั่นแหละครับ
เป็น อ่องป้องแอ่งแป้ง เป็นอรอดไอแลด
ครับ
แต่ว่ากันเอาควายสายพันธุ์ดีมานี่ก็จะเป็นแบบว่าหนึ่งมีคุณค่า
ครับผม
สองเป็นสายเลือดร้อยเนาะ
ครับ
ถือว่าผสม อันนี้ช้างอุดรนะครับผม
ผม
เอาบานี้
สูง 132 11 เดือนนี่
โอ้ 11 เดือนสูง 132
ครับ
อันแม่นี่ก็สูง 130กว่ากันเนาะ
ครับ
ได้วัดไปยักเทียบไปครับแม่
ตัวแม่นี่131
131เนาะครับผม
ครับ
เอาบานี้สุดท้ายนี่ก็ได้มาถามคุณพ่อผู้เลี้ยงควาย
ครับ
เลี้ยงควายก็ดีกว่าบ่เลี้ยงเนาะ
ครับ
ขันมีทีมีหญ้าเนาะ
ครับ
ขันมีฟางแล้วก็ใจมักพร้อม
ครับ
ขันใจบ่มักเลี้ยงไปแล้วควายก็สิจ่อย
ครับผม
ขันใจมักเลี้ยงไปแล้วควายก็อ้วนเลี้ยงไปแล้วก็มีความสุข
ครับ ครับ
เขาเรียกว่ามีความผูกพันเนาะ
ครับ
มีความสุข เอาสุดท้ายนี่ฝากให้กับพี่กับน้องได้ว่าขันเลี้ยงไปแล้วนี่ ดีขึ้นไปเรื่อยๆดีก็ฝากธนาคารเนาะ
ครับผม
ดีก็ฝากธนาคาร
ครับ
เอาบัดนี้คุณพ่อซื้อไว้จังไหนครับผม
คุณพอใจ
คุณพอใจ
ยินเสียงครับ
ยินเสียงอยู่บ้านใดครับ ผมพิกัด
ดูหมู่หาตำบลหนองแวงครับ
บ้านดูหมู่หาตำบลหนองแวง
อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดนะครับ รักการเลี้ยงควาย
ครับ
เลี้ยงมารู้สึกว่าดีกว่า
ครับ
ที่ผ่านมาเนาะ
ครับมันเพลิดเพลินดีไหมครับ
ชีวิตก็ดีขึ้น
ครับ
มีความสุข
ครับ
แม่นเฮาสิบ่ได้แต่งตัวรอใส่เนคไทแต่เฮาก็มีความสุข
ครับผม
เฮาได้มาพ้อบรรยากาศเนาะ
แม่น
เห็นทงเห็นทาย เห็นหนอง เห็นน้ำแล้วก็มีความสุขแล้วก็ได้เลี้ยงควาย
ครับ
เอามื้อนี้บ่าวสุริยะก็มาหาคนพอใจเนาะ
ครับ
ยินเสียงกับมื้อนี้ก็ขอบบุญขอบคุณก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้บ่าวสุริยะด้วยครับเด้อสำหรับมื้อนี้เดี๋ยวบ่าวสุริยะที่มาติดตามควายที่ว่าท้องเนาะท้อง7
ครับผม
เดือน
ครับ
เดี๋ยวถ้าว่าควายจะออกจากคลอดนี่บอกล่วงหน้านะครับเด้อ
ครับผม
บ่าวสุริยะสิมาถ่ายให้ FC เบิ่ง
ครับผม
ทั่วประเทศทั่วโลกเนาะ
ครับ
ได้เบิ่งนำกัน สุดท้ายนี่ให้พอใจและ FC ทุกผู้ทุกคนให้อยู่ดีมีความสุขความเจริญเนาะ
ครับ
ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีครับ ผมสวัสดีครับ ผม